อืม
หนูสอนทุกคนได้ค่ะแต่ถึงเวลาที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองอ่ะหนูเอาไม่อยู่
ครับ อืม อือฮึ
แล้วก็เราก็เลยแบบช่วงนั้นแบบทั้งชีวิตทั้งช่วงเลยค่ะมันรู้สึกเหมือนแบบว่า
ครับ อืม
สุดท้ายแกก็คือคนที่ทำตัวเป็นทัพพีจริงๆคือตักข้าวอ่ะตักข้าวอยู่ทุกวันอ่ะแต่ไม่เคยได้กินข้าวเลยพี่เจ
อืมคือไงอะ อืม ครับ อือฮึ
คือไม่เคยได้ศึกษาจริงๆดีแต่เอาพระธรรมไปคำสอนอะไรเงี้ยไปนั่งอวดไปนั่งพูดว่ากูรู้แค่นั้นเองอ่ะ
อืม อืม รู้แต่ปฏิบัติไม่ได้
ใช่ก็ไม่รู้
เออจริงๆคนอย่างนี้เยอะนะรวมถึงเราวันนั้นด้วย
มาก รวมถึงหนูวันนั้นด้วยขนาดหนูที่หนูว่าหนูเจ๋งแล้วนะ
อา อืม
หนูเวลาหนูพูดในรายการเห็นไหมหนู
อืม ครับ
แต่หนูไม่ได้ปฏิบัติ
อือฮึ
คือหนูไม่ได้เขาเรียกอะไรนะไม่ได้นำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตตัวเองอะค่ะ
ครับ
พอไม่ได้ไปประยุกต์ใช้กับชีวิตตัวเองปุ๊บหนูรู้เลยว่า
อืม
นี่แหละ
อืม
คือความขาดสติ
อือฮึ
ในการใช้ชีวิตความขาดสติในการวิเคราะห์ปัญหาแล้วก็ความ
อือฮึ
ขาดฮิริโอตปะในการที่จะเลือกทำมันวันนั้น
อือฮึจนเกิดเหตุการณ์ขึ้นก็
ค่ะ